พวกเจ้าตั้งใจฟังเด้อ ข้อยบ่ได้เทศน์ยาก พอสิบ่เข้าใจเด้ ถ้าฟังข้อยบ่เข้าใจก็พากันไปตายซะก่อนเด้อ แล้วจั่งมาเกิดใหม่มาฟังใหม่ ถ้าอยู่ไปโดนๆ มันสิบาปหลายขึ้น <laughs> ถ้าฟังข้อยบ่เข้าใจ พวกเจ้าฟัง พวกเฮานั่นน่ะ เสาะแสวงหาหม่องทำบุญทำทานมามากแล้ว แต่ว่าหลายๆ คนน่ะบ่เข้าใจทานแล้ว ทานเพื่อหยังบ่ฮู้จัก มีแต่ทานน่ะเพื่อแลกของ ไปทานหม่องใดก็ซ่าง เงิน 10 บาท 20 บาท 100 หนึ่ง แลกเอาสวรรค์วิมานเนาะ แลกเอาอันยศถาบรรดาศักดิ์ให้ลูกให้หลาน แลกเอาความอายุยืน อิหยังน่ะ สาธุเด้อ ก็ว่าเด้ ผู้ข้าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 มั่ง นี่เห็นบ่ล่ะ แลกความร่ำรวย แล้วก็แลกให้เจ้าของอายุยืนอีกเด้ แม่นบ่ แล้วก็บ่แม่นแค่แลกแค่นั้นเดียวนี่ แลกให้ลูกเต้าเหล่าหลานได้เป็นเจ้าเป็นนายอีก มันเป็นอยู่แล้ว ฮู้จักบ่ว่ามันเป็นอยู่แล้ว พวกเจ้าก็ละเป็นขี้ข้ามัน มันสิไปกินเหล้าเมายามาปานใด ไปทำลายหยังมาปานใดก็ซ่าง กูรับเอาเบิด ถูกต้องแล้วเด้ พวกเจ้าไปขอถืกแล้ว <laughs> ติดยาบ้ามาปานใดก็ซ่าง ไปประกันเอา ไปเสียเงินเอา ไปย่องเอา ก็พวกเจ้าละเป็นขี้ข้า แต่ว่ามันละเป็นนาย และแลก ทำบุญแลกของ ทำทานเพิ่มทุกข์ พวกเจ้านั่นน่ะ ก็ให้พากันฟังให้มันเข้าใจแล้ว ระลึกตามมันแม่นหรือบ่แม่นล่ะ พวกเฒ่าๆ ล่ะหังคักเนาะ ผู้ใดหัวก็ผู้นั้นล่ะแม่น ที่จริงหัวเบิดทุกคน <laughs> สาธุเด้อ ผู้ข้าอายุยืน เขาว่าเด้ 90 กว่าปีแล้ว มันพอตายไปแฮงแล้ว จะไปขอไปยืนส่ำใดอีกเนาะ ขอให้ลูกให้หลานได้เป็นเจ้าเป็นนาย ขอให้ความร่ำรวย ขนาดตายแล้วมันยังขอเผื่อไปอีกเด้ เกิดชาติใดชาติใดก็ว่าไปอีก ผู้ข้า อย่าให้คำว่าทุกข์ยาก อย่าให้พบใจพ้อเด้อ ก็ว่าเด้ ยังไปเกิดอีกอยู่เด้ <laughs> ว่าธรรมดาเด้ นั่นแหละจึงบอกว่าทำบุญแลกของ ทำทานเพิ่มทุกข์ มันเลยบ่ถึงจักเทื่อ จุดมุ่งหมายสูงสุดของพระพุทธเจ้าเฮาที่เพิ่นสั่งสมสั่งสอนมาเรื่อยๆ นี่ คือให้พวกเฮานั่นดับทุกข์โดยการหยุดคำปรารถนาเด้ บ่แม่นว่าให้ไปปรารถนาให้ได้นั่นได้นี่ เป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็ให้อายุยืนอีก อายุยืนหรือบ่ยืนนั่นน่ะ มันก็เป็นธรรมชาติของมัน ผู้ใดบ่ได้เบียดเบียนสัตว์ บ่ได้ทำลายสัตว์มาหลาย บ่ได้รังแกคนมาหลาย มันก็เป็นของมันเองโดยธรรมชาติของมันเองว่า อายุก็ยืนเอง ก็ยืนส่ำนั่นแหละ สิยืนส่ำใดเดี๋ยวนี้ ยืนส่ำ 100 นั่นแหละ อย่างสูง <laughs> ซุมื้อนี้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เกิดขึ้นจากการเบียดเบียนสัตว์นั่นแหละ ความหาเงินหาทรัพย์บ่ได้ก็เกิดจากการไปลักไปโกงเขานั่นแหละ บัดนี้ฟังเอาดีๆว่า ทั้งเบิดที่เฮาเฮ็ดมาล้วนแล้วแต่เป็นอกุศล อกุศลแปลว่าความกังวลความเร่าร้อนความอยากได้ความปรารถนา บาปก็คือกันนั่นแหละบาปกับอกุศลคืออันเดียวกันเร่าร้อนกังวล <coughs> พวกเฮาก็ชีวิตชาวไร่ชาวนาพวกเฮาเกิดมากับความลำบากอยู่แล้ว พวกเจ้าลองระลึกถึงเบิ่งโลด แต่เฮาเกิดมาไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำพ่อนำแม่ฝนตกฟ้าฮ้องก็ได้อดได้ทนทั้งย้าน ทั้งไปทั้งย้านเด้ฟ้าฮ้องฟ้าผ่าเปี้ยงป้างหั่นนี่ลมใหญ่ลมแดง อิหยังมากก็ย้าน นั่นแหละ แต่ว่าบ่ได้คิดถึงความทุกข์ในขณะที่เฮาย้าน ย้านหยังย้านเจ็บย้านปวดย้านป่วยย้านตาย แล้วก็ย้านหยังไปอีก ย้านผู้นั้นผู้นี้ บ่ทันได้อาศัยตัวเองได้ย้านลูกย้านเต้าเล่าหลานมื้อนั่นแหละ บ่ทันได้เป็นครอบเป็นครัวนี่มีแต่ย้านกับย้านมีแต่ห่วงกับห่วงมีแต่บาปกับบาปเด้ นั่นแหละพวกเฮา คนบ้านนอกบ้านนา ก็มีการ ฆ่าปูฆ่าปลาเป็นอาหารเป็นธรรมดา ฆ่าไก่ฆ่าเป็ดเป็นธรรมดาบางที่ก็ลักมากินเลี้ยงกันเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอกุศลที่ผ่านมาเบิดแล้ว แต่เรียกว่า หลายๆคนก็กังวลเรื่องว่าศีลบ่บริสุทธิ์เฮ็ดบ่ทันได้ดอกตัดบ่ทันได้ได้ จังซี่มันตัดบ่ได้ดอกถ้ามันตัดได้แล้วบ่ต้องมาวัดบ่ต้องปฏิบัติหยัง จึงบอกว่าหลายๆคนเนี่ย กังวล เรื่องอกุศลกรรมเก่าที่เฮาเคยเฮ็ดมาแล้วเคยฆ่าปูฆ่าปลา เคยขัวแมงกินูนมาหลาย ซ่อนหวกมาหลาย หลายๆอย่างที่เฮาเฮ็ดมา บัดนี้ข้อยสิบอกวิธีลัดพวกเจ้าเด้อ บ่ต้องไปกังวลบ่ต้องไปคิดถึงมัน บาปอกุศลกรรมเก่าสิให้ผลบ่ได้ถ้าเมื่อใดนี่ เฮาระลึกนึกถึง ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก แค่นี้ศีลสิบริสุทธิ์ขึ้นมาทันทีเลย ในขณะใดเมื่อใดที่เฮาเป็นผู้มีสติมีความรู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออก แล้วก็ จับจุดอุณาโลมหรือว่าเอาอาการปิติมาไว้ระหว่างกลางหน้าผากในขณะนั้นคำว่าศีลก็บริบูรณ์ในหันสมาธิจิตตั้งมั่นก็อยู่ในหันบาปอกุศลกรรมเก่าให้ผลบ่ได้ นี่ก็สิบอกวิธีลัดพวกเจ้าเอาเลย เฮาไปได้ยินได้ฟังมามากแหละแต่ส่วนมากได้ยินได้ฟังมากอะบ่ได้เข้าใจว่าการที่สิละอกุศลกรรมเก่าหรือว่าละแม้กระทั่งกุศลพุ่นละในความปรารถนานั้น เฮ็ดจังใดมันสิถึงพระนิพพาน พระนิพพานเป็นของดับเป็นของเย็นเป็นของที่บ่มีความรู้สึกรักใครเกลียดใครบ่มีเฮ็ดจังใดเฮาสิถึงพระนิพพานได้ก็คือลมหายใจนั่นแหละสิถึงพระนิพพานได้ พวกเจ้าลัดสั้นเอาโลดเด้อ ส่วนมากอยากได้หยังอธิษฐานเอาเด้อ ถ้าไปฟังมา ไปฟังอีหยังละ พระเวทเท่านั้นกัณฑ์เท่านี้กัณฑ์ คาถาพันแบบนั้นแบบนี้ พวกเจ้าสิได้ไปเกิดยุคพระศรีมั่ง พวกเจ้าสิได้ไปเป็นนั่นไปเป็นนี่ มีแต่แนวปรารถนา มีแต่แนวไปทุกข์ เวลาทานมากอะ ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอารย์ในอนาคตกาลโน้นเทอญ ก็พากันว่าไป มันมีแต่อนาคตกับอนาคต มันคือบ่อยู่ในปัจจุบัน อย่างที่เฮาได้ยินได้ฟังมา มันยากที่สิหาผู้รู้ ผู้เพิ่นแสดงตรงจริง บางทีก็ตรงจริงอยู่ แต่ว่าเฮาฟังบ่เข้าใจก็มี เพราะความเคยชิน ชินในการไปฟังหม่องหั้นหม่องนี้ ไปหม่องใดก็พาตั้งแต่รดน้ำมนต์ ผูกแขน สะเดาะแคะ สะเดาะเคราะห์ ไปทั่วทีปทั่วแดน แล้วพากันบอกตั้งแต่การอธิษฐานขอนั่น ปรารถนาเอานี่ มีแต่ความเกิดเด้นั่นน่ะ ปรารถนาทั้งหลายแหล่น่ะ เฮาต้องหยุดความปรารถนา พวกเจ้าสิทำผิดทำบาปมามากเพียงใดก็ซ่าง วิธีลัดข้อยก็บอกพวกเจ้าอยู่ บ่ต้องไปห่วง บ่ต้องไปกังวลในเรื่องที่ทำบาปมาเก่าก่อน เคยลักหยังไผไว้ ถ้าคิดถึงยามใดมันก็กังวลยามนั้นแหละ ถ้าเอาศีลเอาธรรมมาเปรียบมาเทียบแล้ว เคยฆ่าไผมาก็ซ่างบัดนี้ <coughs> พวกเจ้าสิฆ่าสัตว์มามากปานใดก็ซ่าง ลักของคนมาหลายปานใดก็ซ่าง ทำผิดอันใดมาหลายก็ซ่าง บ่ว่าสิเป็นทำแท้งก็ซ่าง มันก็เป็นแค่การปาณาติบาตธรรมดานี่แหละ อย่าไปคิดถึงมัน วิธีละอกุศล วิธีลัดมันมีอยู่แล้ว ให้พวกเจ้ามั่นใจนะ ในวิธีที่บอกให้อยู่เดี๋ยวนี้แหละ คือว่าให้เป็นผู้มีสติ สติแปลว่านึกถึง ให้พวกเจ้าคิดฮอดลมหายใจของพวกเจ้าเอง แนบเนียนกันกับความรู้สึกในฮูดังเจ้าของนี่